ครับนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการสอยมะม่วงครับเท้านี้เขาเรียกว่าตะกร้อนะครับ อย่าไปเตะนะครับ เตะนี่เท้าบาดเลยนะครับ คนละตะกร้อ อ่ะทีนี้มาดูกันว่า ลูกจะใหญ่แค่ไหน อันนี้เบลเลอร์ลูกเบลเลอร์เลยครับเนี่ย โอ้โห เหนียวมาก แป๊บนึงนะ มาเลยครับ ลูกเดียวกินได้2คน ดูหน้าผมสิครับ ลูกใหญ่มากดูตะกร้อครับ เกือบเท่าตะกร้อ หนึ่งลูกวางลงไปก่อน เอากี่ลูก เอากี่ลูกดี
แล้วแต่
งั้นเอาเฉพาะลูกใหญ่ๆเนาะ เห็นอีกแล้วครับลูกใหญ่ นี่ ใหญ่มาก แป๊บหนึ่งนะ หนักมาก ลูกที่2ครับผม ใหญ่ บอกเลยว่า size big ลูกที่3นู่นเอาบนยอดเลยถึงไหมเนี่ย ลูกที่3ครับ ถึงอยู่ โอเค โอ้ไม่ได้แป๊บหนึ่ง เหมือนมันไม่ค่อยเกี่ยว ได้แล้ว ได้แล้ว นี่คือลูกที่3ครับผม ทำไมลูกที่3เป็นอย่างนี้เนี่ย มันโดนแดดเผามั้งเนี่ย ลูกนี้ท่าทางจะไม่ดีครับ
โดนเจาะ
โดนเจาะมั้ง เอาอีกลูกหนึ่งครับลูกที่4เราจะเอามาทดลอง
นู่นไปเหลืองๆอ่ะเห็นไหม
อ๋อเห็นแล้ว ข้างในใช่ไหม
อ่าฮะ
นี่ใช่ไหม
เออ
โอ้ลูกนี้ใหญ่มาก กล้องเห็นไหม
ไม่เห็นอะ
ลูกนี้ใหญ่มาก โอ้ดูดิครับทุกคนครับลูกนี้ใหญ่มาก อุ้ย ไซบิ๊ก
อือหือ
อือหือ โอ้โห
หนักมาก
ดูตะกร้อ
แล้วก็งอ
ดูไม้ งอเลย หนักมาก ลูกนี้ทำไมตูดมันเหลืองแล้วเนี่ย
โอ้ยลูกนี้ใหญ่มาก
บ้านพี่เรียกว่าก้นสอนนะ
ใหญ่มาก
ก้นสอนนี่หมายถึงว่า
เทียบ
ก้นสอนนี่หมายถึงว่า มันจะสุกแล้ว โอ้ ดูหน้าผมดิครับ กับตะกร้อดูดิ อันนี้ใหญ่มาก อันนี้ลูกที่สี่มาเทียบกับลูกแรกครับ ไอ้ลูกที่สองลูกแรกนี่มั้ง อันนี้ใหญ่กว่า โอ้โหสุดยอด เหมือนโดนเจาะไหมเนี่ย